สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น อี พี ที่สองแล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ ห้า ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือมั่นคง การันตีและมั่นใจได้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดของทีมเราณเวลานี้ ซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากทางโมฮัมเหม็ด ซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรานั่นเอง เมื่อสัญญาปัจจุบันของเขากับลิเวอร์พูลกำลังใกล้จะสิ้นสุดลง โดยปัจจุบันเหลือสัญญาอีกเพียงแค่ สิบแปด เดือนเท่านั้น และจะไปสิ้นสุดลงในเดือนมิถุนายนในปี สองพันยี่สิบสาม นั่นทำให้ทางฟิลทอมสัน อดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลออกมากระตุ้นผู้บริหารของสโมสรเลยว่าต้องรีบจัดการสัญญาฉบับใหม่ของซาลาห์ให้เสร็จสิ้นภายในเดือนมกราคมนี้ ผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่เราจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้นะ กับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางโมซาลาห์ผมคิดว่านั่นควรจะเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกเลย ทอมสันกล่าว มันทำให้ผมรู้สึกเป็นกังวล ผมก็แค่หวังว่าโมจะรักลิเวอร์พูลเหมือนที่เขาชอบออกมาพูด ผมหวังว่ามันจะมีดีลที่ทางเอเย่นส่วนตัวของเขาและสโมสรเห็นพ้องต้องกันว่าใช่เลยอันนี้นี่แหละ น่าจะทำให้ผมมีความสุขเป็นอย่างมาก เขาจะอายุใกล้เคียงกับ สามสิบเอ็ด ปีเลยนะ ตอนที่สัญญาปัจจุบันของเขาสิ้นสุดลง หากเขาคิดจะย้ายทีมในตอนนั้น ใครก็ตามที่เข้ามาเซ็นสัญญากับเขาจะต้องจ่ายค่าเหนื่อยมหาศาล ต้องไม่ลืมว่านี่ไม่ใช่นักเตะที่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีหรือ ยี่สิบแปด ปีอีกแล้ว แต่ในตอนนั้นเขาจะอายุ สามสิบเอ็ด ปี ดังนั้นผมหวังว่าเขาจะมองที่ช่วงปีที่ดีที่สุดของตัวเองว่าควรจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป ทุกคนควรจะพยายามทำให้มันเกิดขึ้น หากเรามองว่านี่คือเรื่องที่สำคัญ แต่ผมก็คิดว่าเราควรจะทำมันให้เสร็จสิ้นภายในเดือนมกราคมนี้เลย เพราะหากมันไม่จบในเดือนมกราคม และเรายังไปคิดว่ายังคงมีเวลาเหลือ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้น ดังนั้นแล้วหากเราปล่อยให้เรื่องสัญญาของโมลากยาวไปถึงช่วงซัมเมอร์ ผมคิดว่าอย่างน้อยผมก็คงเป็นคนหนึ่งที่ตื่นตระหนกกับสถานการณ์ที่เราจะต้องเผชิญเป็นอย่างมาก ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องสตาร์ดังในปัจจุบันของเรากันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูบทสัมภาษณ์ของดาวรุ่งอนาคตไกลของทีมเรากันบ้าง เขาคนนั้นก็คือทางเซฟฟันเดนเบิร์กปากกะหลังวัยกระเตาะที่ในตอนนี้เราปล่อยไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับทางเปรสตันนอร์ทเอนในรูปแบบสัญญายืมตัวยาวตลอดทั้งฤดูกาล ทั้งนี้ฟานเดนเบิร์กได้ออกมาประกาศกร้าวถึงความตั้งใจที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงให้กับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลในอนาคตและมุ่งมั่นว่าอยากที่จะเก่งกว่าทางเวอร์กิลฟานไดให้จงได้ การย้ายมาอยู่กับสโมสรใหม่มันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องมาเผชิญหน้ากับความโดดเดี่ยวแต่คำถามก็คือคุณต้องการอะไรกันแน่ ฟานเดนเบิร์กกล่าว สมัยที่ผมอยู่กับทาง พี อี ซี Zwolle ผมมีพร้อมทุกอย่างผมมีผู้คนอยู่รอบตัวมากมายไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของผมพี่ชายของผมพี่สาวก็ด้วยแฟนของผมเพื่อนๆของผมโรงเรียนและฟุตบอล จากนั้นเมื่อผมย้ายมาผมต้องมาอยู่คนเดียวในบ้านหลังใหม่ที่ห่างไกลจากบ้านของตัวเองเมื่อใดก็ตามที่ผมรู้สึกคิดถึงพวกเขาผมก็จะเฟซไทม์หาผมยังคงเล่นเกม PlayStation กับพี่ชายและเพื่อนๆของผมแต่มันแตกต่างกันกับการได้เจอหน้าแบบเป็นๆแน่นอนว่าผมได้รับการต้อนรับที่ดีจากสโมสรขอยกตัวอย่างเวอร์กิลฟานไดค์บอกให้ผมไปนั่งข้างๆเขาในห้องแต่งตัวส่วนทางอดัมลันลาน่าก็ช่วยผมเลือกเสื้อผ้า แต่การจะไปชิลกับพวกเขาเหล่านั้นในช่วงเวลาที่ไม่ได้เล่นฟุตบอลหรือไปคุยกับสตาร์ระดับโลกอย่างโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์หรือซาดิโอ มาเน่ทั้งที่คุณเป็นเด็กหนุ่มที่ไม่มีใครรู้จักมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนั่นมันยากมาก อย่างไรก็ตามคุณไม่มีทางปฏิเสธสโมสรอย่างลิเวอร์พูลได้ทุกคนย่อมจะมีความคิดของตัวเองแต่ผมมองว่านี่คือก้าวย่างที่สำคัญในเส้นทางอาชีพของผมหากผมปฏิเสธมันไปมีใครการันตีได้ไหมว่าลิเวอร์พูลจะติดต่อกลับมาในอีกสองปีให้หลังผมบอกกับพวกคุณได้เลยว่าถ้าโอกาสมันผ่านไปแล้วมันจะไม่กลับมาอีก ความฝันของผมก็คือการได้เป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลและทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดใหญ่ผมยังหวังอีกว่าตัวเองจะเก่งกว่าทางเวอร์กิลฟานไดค์ผมรู้ว่าตัวเองตั้งเป้าเอาไว้สูงแต่ทุกคนย่อมจะต้องมีความหวังและคิดการใหญ่เข้าไว้ มาพูดถึงเรื่องราวภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการหยอกล้อกันเองของสองนักเตะคนสำคัญของทีมเราในชุดปัจจุบันกันบ้าง มาทางซาดิโอ มาเน่แนวรุกทีมชาติเซเนกัลได้ไปออกรายการ Soccer เอ เอ็ม และเขาก็ได้พูดเปิดใจถึงกัปตันทีมของลิเวอร์พูลอย่างทางจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ทั้งนี้แม้ว่าเราจะได้เห็นเฮนเดอร์สันผงาดคว้าแชมป์มาแล้วมากมาย ทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แชมป์พรีเมียร์ลีก แชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพ และแชมป์สโมสรโลกในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่มาเน่ก็ได้ออกมาเล่าเลยว่าเฮนเดอร์สันที่เราเห็นในการฝึกซ้อมกับในสนามจริงนั้นอย่างกับเป็นคนละคนกันเลย และความสามารถของเขาจะพุ่งพรวดขึ้นมาทันทีที่ก้าวเท้าลงสนามแข่งขัน เมื่อเราฝึกซ้อมด้วยการเล่นลิงชิงบอลกัน คุณจะต้องจ่ายบอลให้กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันแบบตรงเป๊ะๆเลยนะ เพราะเขาจะไม่ยอมขยับตัวเลยล่ะ มาเน่กล่าวติดตลก จากนั้นเราก็หัวเราะใส่เขาด้วยความเฮฮากัน และบอกกับเขาว่าทำไมถึงแข็งทื่อแบบนั้น มันคือบรรยากาศที่เป็นกันเองภายในทีมของเรา และคุยเล่นกันได้อย่างเต็มที่ ทว่าเมื่อมันมีการแข่งขันจริงๆ พลังงานของเขาจะล้นเหลือจนน่าเหลือเชื่อมากเลยล่ะ และเขาก็เป็นคนที่ทำงานอย่างหนักเพื่อทีมมาเสมอ เขามีความขยันอย่างยิ่งยวด อย่างไรก็ตามก็แบบที่ผมได้เล่าให้คุณฟังไปแล้วนั่นแหละ ว่าบางทีในการฝึกซ้อมของเรานั้น เห็นได้ชัดเลยว่ามันไม่เหมือนกัน เขาเหมือนเป็นคนละคนกันเลย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาเบรกอารมณ์เปลี่ยนมาดูเรื่องการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวรุกกันบ้าง หนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเรามาอย่างต่อเนื่องยาวนาน ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็คือ อดาม่า ตราเร่ ปีกความเร็วสูงของหมาป่า วูฟแฮมตันวันเดอเรอร์นั่นเอง เยอร์เกนครอปนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราก็เคยออกมากล่าวชื่นชมเขาต่อสาธารณะในหลายโอกาส เช่นเดียวกันกับตัวของตราเร่เองที่ออกมาพูดถึงลิเวอร์พูลหลายหนแล้ว นั่นทำให้มันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลย ที่เขาจะตกเป็นข่าวกับทีมของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเจ้าตัวยังไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดอย่างวูฟออกไปเสียที อย่างไรก็ตามล่าสุดเจมส์เพียร์สนักข่าววงในมือหนึ่งของลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สื่อยักษ์ใหญ่แดนผู้ดีก็ได้ออกมาปฏิเสธถึงความเป็นไปได้ของดีลนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยความสัตย์จริงเลยนะ ผมไม่คิดว่าเขาจะเข้ากันได้ดีกับลิเวอร์พูลหรอก นี่ไม่ใช่นักเตะที่เหมาะกับทีมของเจอร์เกนครอป เพียสตอบ เขาเป็นนักเตะที่ขาดความคงเส้นคงวาอย่างยิ่งยวด ในวันของเขาเขาจะกลายมาเป็นนักเตะระดับโลกเลย แต่ดูเหมือนว่าวันเหล่านั้นจะไม่ได้มีมาบ่อยๆ คุณลองย้อนกลับไปดูสถิติของเขาเมื่อฤดูกาลที่แล้วสิ เขายิงได้เพียง สอง ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์จากการลงสนามในพรีเมียร์ลีกทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด เกม และไม่มีทั้งประตูและแอสซิสต์เลย จากการลงสนาม สิบหก นัดในเกมลีกซีซั่นนี้ แม้กระทั่งวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ก็ยังไม่ไว้ใจในการส่งเขาลงสนามเป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นผมไม่คิดว่าดีลนี้จะเกิดขึ้น และตราเร่ก็จะไม่ได้ย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ ห้า ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูบทสัมภาษณ์ของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลานายใหญ่ของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่กำลังบี้หัวตารางกับลิเวอร์พูลของเราอย่างสนุก อย่างไรก็ตามเขาก็ได้ออกมายอมรับเลยว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ทีมของเยอร์เกนคล็อปเหนือชั้นกว่าพวกเขามาก และพวกเขาเองก็เทียบไม่ติดเลย ซึ่งก็คือความเร็วในการเข้าทำประตู สำหรับเรื่องของการทำเกมรุกนั้น เราไม่สามารถโจมตีให้เร็วกว่านี้ได้อีกแล้ว เพราะเราไม่ใช่ลิเวอร์พูลที่จะสามารถทำเช่นนั้นได้ พวกเขาเก่งกาจในเรื่องนั้น แต่เราเองยังไม่ถึงขนาดนั้น กวาร์ดิโอล่ากล่าว เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอย่างไรเพื่อทำให้ได้แบบนั้น สิ่งที่เรารู้ก็คือเราต้องผลักดันเกมไปข้างหน้า เราต้องเดินหน้าบุกเข้าไป และสิ่งสำคัญก็คือการจะต้องเก็บบอลเอาไว้ ในครึ่งเวลาแรกที่เราเจอกับนิวคาสเซิล พวกเขาวิ่งกันเยอะและสร้างสรรค์โอกาสได้ สอง หรือ สาม ครั้ง ในครึ่งเวลาหลังเราหันมาเน้นการจ่ายบอลมากขึ้น และมีความอดทนมากขึ้นด้วย ความอดทนไม่ได้แปลว่าขี้เกียจ ก็แค่เล่นบอลให้ช้าลง สิ่งสำคัญก็คือการเก็บบอลเอาไว้ หากคุณมีบอลคุณจะคุมเกมได้ และทุกอย่างจะมีเสถียรภาพ ดังนั้นเสถียรภาพก็คือการมีบอล มันไม่เกี่ยวกับว่าจะต้องไปเล่นเกมรับใน สี่สิบ เมตรหลังหรือ สี่สิบ เมตรหน้า มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะต้องขึ้นไปเล่นเกมเพรสสูงเพื่อเล่นเกมรับหรือวางบอลยาวหรืออะไรทั้งนั้นเลยนะ การที่จะทำให้ทีมมีเสถียรภาพในการเล่นฟุตบอลนั้น หัวใจสำคัญก็คือการเก็บบอลเอาไว้กับทีม มันไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นเลย แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลย แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ